ขยี้อนิเมะขอเสนอปฐมบทสงครามสามจักรวรรดิตอนที่เจ็ดครั้งนี้เสี่ยวเหยียนมิได้ชักช้ารำไร หลังกำชับเรื่องราวต่างๆกับพี่ชายทั้งสองก็เดินหาจื้อเหยียนในคฤหาสน์จากนั้นพานางจากไปแบบเงียบๆทันทีที่เสี่ยวเหยียนออกจากนครหลวงเสี่ยวเหยียนอยากใช้ปีกปานยุทธในการเดินทางเพื่อจะได้ร่นระยะเวลาในการเดินทางให้เร็วขึ้นไปอีกแต่ในจังหวะที่ออกมาจากนครหลวงจื้อเหยียนกลับสะกิดเสี่ยวเหยียนว่า นั่นพี่ชัยรินอยู่ที่นั่น พอเสี่ยวเหยียนหันไปก็เกิดอาการสะดุ้งเป็นอย่างมากเพราะเขาได้เห็นกับร่างของเหมยตูซ่ายืนพิงต้นไม้เหมือนกับรอพวกเขาทั้งสองคนอยู่แล้วท่านไฉนมาอยู่ตรงนี้ อย่าได้คิดพาจื้อเหยียนออกไปตามลำพัง ข้าไม่ไว้ใจให้นางอยู่กับเจ้า เสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็อดจะส่ายหน้าไม่ได้ก็ได้ก็ได้ท่านก็ตามมาด้วยแล้วกันข้าจะไปเก็บตัวไม่ใช่ไปท่องเที่ยวพาจื้อเหยียนไปก็เพราะนางต้องการพลังงานมหาศาลสำหรับเลื่อนระดับ และบริเวณที่ข้าไปเหมาะสมกับนางมากเท่านั้นเองหลังจากพูดจบเสี่ยวเหยียนก็ใช้ปีกปานยุทธเพื่อเตรียมตัวจะเหาะเหินขึ้นไปอย่างทิศทางที่กำหนด ส่วนด้านหลังเหมยตูซ่า มองตามเงาร่างของเสี่ยวเหยียนบนดวงพักสวยเย็นปรากฏรอยยิ้มจางๆที่ยากจะสังเกตก่อนจูงมือจือเหยียนแล้วผิวกายไปโผล่ขึ้นเหนือเวหาปลายเท้าสะกิดอากาศไล่กวดเสี่ยวเหยียนที่เหินบินอยู่ด้านหน้าไปอย่างรวดเร็วก่อนจากมาเสี่ยวเหยียนได้คว้าแผนที่จักรวรรดิเจียนมาติดมือมาด้วยเขาบินโฉบไปทางตะวันออกเฉียงเหนือของจักรวรรดิตามความทรงจำในอดีตหุบเขาเล็กๆแห่งนั้นอยู่ในป่าลึกของเทือกเขาสัตว์อสูรทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือตรงทางนั้นห่างจากนครหลวงอยู่พอสมควรถ้าใช้สัตว์อสูรที่บินเหาะเหินได้หรือใช้รถม้าจะต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า ห้าหก วันแต่ตอนนี้เสี่ยวเหยียนเป็นถึงระดับกษัตริย์ต่อให้ต้องบินวนทั่วทั้งจักรวรรดิก็ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งวันพวกเสี่ยวเหยียนทั้งสามคนเดินทางโดยที่ไม่หยุดพัก ก่อนพระอาทิตย์จะตกดินเสี่ยวเหยียนได้มาถึงบริเวณเทือกเขาของสัตว์อสูรแห่งนี้แล้วหลังจากบังคับร่างร่อนลงแล้วเสี่ยวเหยียนกลับรำลึกความหลังเพราะสถานที่แห่งนี้เขาเคยต้องพบเจอกับอันตรายและถูกกลุ่มทหารรับจ้างที่มีชื่อว่าเสียนหมาป่าไล่ล่าจนต้องเข้าไปหลบอยู่ในเทือกเขาที่ลึก และเขาก็ได้เจอกับหยุนหยุนที่ใช้ชื่อว่าหยุนจือเสี่ยวเหยียนดื่มด่ำกับความทรงจำในอดีตได้พักหนึ่งสถานที่แห่งนี้ยังคงเป็นเหมือนเดิมแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือบุคคลสายตาเสี่ยวเหยียนกวาดมองบนตีนเขา ตีนเขาแห่งนั้นมีอำเภอเล็กๆแห่งหนึ่งชื่อว่าอำเภอฉิงซานและสถานที่แห่งนี้ที่ทำให้เขาได้เจอกับมิตรสหายที่เป็นสาวน้อยมีชื่อว่าเซียวอี้เซียนเขาไม่เคยลืมนางเงาร่างของสาวน้อยนางหนึ่งที่แต่งกายด้วยชุดสีขาว กลับปรากฏขึ้นมาภายในใจเสี่ยวเหยียน นางเป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตา ตลอดระยะเวลา หกเจ็ด ปีที่ไม่ได้เจอไม่รู้ว่านางเป็นอย่างไรบ้างกายพิษมหาภัยที่อยู่ภายในกายของนางที่ขนาดเหยาเฉินยังต้องขยาด และยิ่งคิดไปถึงว่านางจะต้องกินพิษตลอดเนื่องจากต้องรักษาสภาพร่างกายของตัวเองเอาไว้ก็ทำให้เสี่ยวเหยียนรู้สึกเจ็บปวดใจอย่างยิ่ง หลังจากคุ้นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เสี่ยวเหยียนก็หันมากล่าวกับเหมยตูซ่าและจือเหยียนว่าไปกันเถิดไปอำเภอนั้นก่อนหลังจากจบคำก็พุ่งทะยานสู่ตีนเขาด้วยความเร็วของพวกเขาเพียงเวลาแป๊บเดียวก็มาปรากฏอยู่หน้าซุ้มประตูทางเข้าของอำเภออำเภอฉิงซานนานแล้วไม่ได้เจอตัวอักษรที่ยังคงประทับอยู่หน้าซุ้มแห่งนั้นหลายปีก่อนเด็กหนุ่มคนหนึ่งเคยเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้พร้อมกับไม้บรรทัดอันใหญ่เพื่อมาทำการฝึกวิชา ที่นี่คือสถานที่ฝึกซ้อมแห่งแรกของข้าตอนนั้นข้ายังเป็นเด็กหนุ่มที่เพิ่งก้าวเข้าสู่ระดับนักยุทธเสี่ยวเหยียนอธิบายให้กับทั้งสองคนฟังพอจือเหยียนได้ยินแบบนั้นก็ตาโตแล้วพูดว่าหลายปีผ่านไปเด็กหนุ่มระดับนักยุทธคนนั้นกลับแกร่งกล้าถึงขั้นนี้แล้วรู้สึกเหลือเชื่อใช่หรือไม่เสี่ยวเหยียนพอได้ยินแบบนั้นก็อดจะตบศีรษะจือเหยียนไม่ได้ แล้วตัวเขาก็รู้สึกว่าอำเภอฉิงซานใหญ่มากกว่าปีนั้นหลายเท่าผู้คนก็พลุกพล่านมากกว่าเดิมหน้าซุ้มประตูมีทั้งคนเดินเข้าเดินออกรวมไปถึงเราทหารรับจ้างที่เตรียมตัวจะออกไปล่าสัตว์อสูรในเทือกเขาแต่ในขณะที่พวกเขาเหล่านั้นกำลังเดินผ่านพวกเสี่ยวเหยียนไปกลับต้องหยุดจ้องมองมาทางพวกเสี่ยวเหยียนแบบตาไม่กระพริบเสี่ยวเหยียนเข้าใจดีเป็นเพ่อจือเหยียนกับ เหมยตูซ่าที่อยู่ที่นี่สาวงามระดับนั้นต่อให้เป็นใครก็ต้องจ้องมองเป็นธรรมดา ในบรรดาสตรีที่เสี่ยวเหยียนเคยพบเจอมาเหมยตูซ่าถือว่าเป็นสาวสวยที่มีความงามระดับล้มเมืองเลยทีเดียวก็เป็นเรื่องปกติที่จะมีผู้คนจับจ้องนางตาไม่กระพริบแต่ถ้าเป็นคนสายตาดีจะรู้ได้ว่ากลิ่นอายที่ปล่อยออกมาจากราชินีเหมยตูซ่า เป็นของนาคาและเป็นนาคาที่กินมนุษย์ทั้งเป็นแน่นอนแหละต่อให้จะเป็นนาคาที่น่ากลัวเพียงใดแต่รูปโฉมงดงามระดับนี้พวกเขาเองก็อดจะกระโจนใส่โดยไม่ลืมหูลืมตาส่วนสำหรับจือเหยียนด้วยความที่นางเป็นเด็กหญิงน่ารักจิ้มลิ้มก็ทำให้เหล่าบรรดาผู้ที่พบเห็นอยากจะรักและเอ็นดูนางอย่างมากสายตาที่จับจ้องมองดูเหมยตูซ่าและจือเหยียนก็เริ่มหันมามองเสี่ยวเหยียนในบรรดาคนเหล่านั้นก็มีบางจำพวกที่เริ่มคนงึมงำว่าทำไมเจ้าเด็กคนนี้ถึงได้มีวาสนาได้ยืนอยู่เคียงข้างสตรีงามแบบนี้ทั้งทางที่ร่างก็เล็กเบาบางเป็นอย่างมากเหมือนกับคนไม่มีแรงด้วยบุคลิกเย็นชาของเหมยตูซ่าก็เลยเรียกสายตาจากเหล่าบรรดาทหารรับจ้างเหล่านั้นเข้ามาแต่ด้วยสัญชาตญาณของเหล่าบรรดาทหารรับจ้างเหล่านั้นบอกกับพวกเขาว่าสตรีนางนี้น่ากลัวเป็นอย่างมากถ้าไม่อยากตายอย่าไปยุ่งกับนางดีกว่าสัญชาตญาณของพวกเขาถูกต้องแล้วเพราะตอนนี้ทางด้านเหมยตูซ่าเริ่มจะหมดความอดทนเตรียมตัวจะใช้พลังสีรุ้งที่อยู่ภายในแขนเสื้อกำจัดสายตาเหล่านั้นเสี่ยวเหยียนที่เห็นว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์เนี่ยเลยเถิดขึ้นได้ตัวเขาก็เลยบอกกับเหมยตูซ่าว่าไปเถิดอย่าไปสนใจพอได้ยินคำพูดของเสี่ยวเหยียนเหมยตูซ่าก็เริ่มลดระดับพลังที่พุ่งพล่านขึ้นมาเดินตามเสี่ยวเหยียนเข้าสู่อำเภอฉิงซานโดยปล่อยให้แววตาหน้าสมเพชเหล่านั้นได้เพียงแค่จับจ้องมองเท่านั้นพอเสี่ยวเหยียนเข้าสู่อำเภอเล็กๆแห่งนี้ก็รู้สึกสบายใจเป็นอย่างมากเพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเสี่ยวเหยียนหมกมุ่นอยู่แต่การฝึกจนลืมวันและลืมเดือนไม่สนใจว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่หลังจากเดินมาได้สักพักหนึ่งเสี่ยวเหยียนก็เริ่มมาหยุดอยู่ที่ร้านขายยาสมุนไพรแห่งหนึ่งแล้วก็เหม่อลอยคิดถึงเรื่องในอดีตร้านสมุนไพรแห่งนี้เป็นสถานที่แรกที่เขาได้พบกับเซียวอี้เซียนในตอนนั้น แต่ตอนนี้ถึงแม้ว่าร้านจะขยายใหญ่มากกว่าแต่ก่อนแต่ก็ยังคงไม่มีรอยยิ้มของเด็กสาวคนนั้นอีกแล้ว หลังจากรำลึกความหลังได้พักหนึ่งเสี่ยวเหยียนก็หันไปบอกกับทั้งสองคนว่าไปเถิดวันนี้เข้าเทือกเขาสัตว์อสูรเลยแล้วกัน เหมยตูซ่าและจือเหยียนไม่มีความคิดเห็นจึงพยักหน้าเบาๆเป็นอันตกลงทำตามที่เสี่ยวเหยียนว่าแล้วกัน โอเคครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเสี่ยวเหยียนมาถึงอำเภอฉิงซานแล้วแล้วฉากต่อไปจะเป็นฉากที่เสี่ยวเหยียนได้เจอกับคนรู้จักแต่ฉากตรงนี้เนี่ยมันจะมีการเชื่อมต่อไปถึงเหตุการณ์นะครับที่ไปไกลมากกว่านี้ดังนั้นผมขอหยุดเอาไว้ตรงนี้แล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดไปต่อมันจะต้องอีกยาวมันอาจจะไปค้างอารมณ์ของใครหลายๆคนดังนั้นครับเราเอาไว้ตรงนี้เพื่อให้ตอนหน้าเนี่ยจะได้อิ่มเอมกับช่วงนั้นได้อย่างเต็มที่นะครับนะอ่ะไปแล้วจ้าเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับขอบคุณครับ